สวัสดีครับผมชื่อต้อนะครับ ทำงานช่วงนี้ทำงานเป็นไรเดอร์ครับก่อนหน้านี้ผมเป็น ซาวดฺ์เอนจิเนียร์ครับเป็น ทำงานกับศิลปินพวกงานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ระหว่างรองานก็ ขับไรเดอร์ควบคู่ไปด้วยเพื่อจะ หาเงินมาจุนเจือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ทราบข่าวเรื่องการออมทองเนี่ยมาจากใน Facebook ครับพอผมเลิกงานผมก็เอาเงิน ที่ผมขับรถไปได้เนี่ยผมก็เอาไปใส่บัญชี เพื่อที่จะเอาเงินส่วนนี้ไปออม กับห้างทองฮงเซ้งเฮงสิ่งที่ผมออมไว้ วันละ100 200แต่สิ่งที่ผมได้มาคือ อันนี้ครับ มันคือของขวัญ มันคือของขวัญวันเกิดแฟนผม คือของขวัญชิ้นแรกที่ผมจะมอบให้เขา